ทำไมธุรกิจแฟรนไชส์ถึงต้องเข้าไปเปิดในห้างสรรพสินค้า ผู้ประกอบการแฟรนไชส์หลายคนอาจจะลังเลอยู่ว่าจะเปิดร้านในห้างสรรพสินค้า หรือเปิดร้านนอกห้างดี เพราะเห็นผลกระทบจากการปิดห้างช่วงการระบาดของโควิดหนักๆ ที่สำคัญเปิดร้านในห้างต้องเสียค่าเช่าพื้นที่แพง แต่อย่าลืมว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจ เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว ภาคธุรกิจจัดงานอีเวนต์ งานแสดงสินค้าได้ ซึ่งหนึ่งในสถานที่เป้าหมายของการจัดงานและพักผ่อนของประชาชนก็คือห้างสรรพสินค้านั่นเอง ถ้าถามว่าธุรกิจแฟรนไชส์เปิดในห้างสรรพสินค้าดีอย่างไร วันนี้ ThaiFranchiseCenter จะนำเสนอให้ทราบค่ะ หนึ่ง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห้างสรรพสินค้าแต่ละแห่งจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ให้บริการภายในห้าง ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ ความปลอดภัย ห้องน้ำ ที่สำคัญภายในห้างไม่แดดไม่ร้อนไม่เปียก ทำให้เกิด Customer Target หรือ Traffic ของลูกค้าอยู่ตลอดเวลา สามารถนำไปต่อยอดการประเมินยอดขายที่ควรได้ในแต่ละวันได้ สอง มีฐานกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอย่างชัดเจนห้างสรรพสินค้าแต่ละห้างจะมีฐานกลุ่มลูกค้าชัดเจน และแต่ละห้างจะบ่งบอกถึงฐานะและกำลังซื้อของลูกค้าได้เป็นอย่างดี ทำให้สามารถนำสินค้าที่มีคุณภาพเกรด A หรือเกรด B ไปขายได้ เช่นพวกห้างอิมโพเรียม ลูกค้าที่มาเดินห้างส่วนใหญ่จะมีฐานะทางการเงินดี เป็นคนมีกำลังซื้อ หรือห้างเซ็นทรัลก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าทั่วๆไปเป็นต้น สาม ยกระดับคุณภาพมาตรฐานของแบรนด์เคยได้ยินหรือไม่ว่าของดีมักจะถูกเชิญขึ้นห้าง หากแฟรนไชส์ของคุณสามารถเปิดในห้างสรรพสินค้าได้ ก็เปรียบเสมือนกับว่าแฟรนไชส์ของคุณเป็นของดีมีราคา เป็นของมีคุณภาพ เป็นของมีระดับ ซึ่งการเปิดร้านในห้างจะสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่สินค้าและแบรนด์แฟรนไชส์ของคุณได้มากกว่าทำเล หรือสถานที่ขายประเภทอื่นๆ สี่ ห้างทำการตลาดและประชาสัมพันธ์ห้างสรรพสินค้าจะช่วยทำการตลาดและประชาสัมพันธ์ดึงดูดให้ลูกค้าเข้าไปใช้บริการในห้าง ทางช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ เช่น Facebook เว็บไซต์ รวมถึงบิลบอร์ด ป้ายโฆษณาต่างๆที่อยู่ภายในนอกห้าง ป้ายโฆษณาต่างๆที่อยู่ภายในห้าง นอกห้าง บางครั้งจะมีการจัดโปรโมชั่นต่างๆ ลดกระหน่ำดึงดูดลูกค้า รวมถึงมีการจัดงานอีเวนต์เชิญดารามางาน ช่วยดึงดูดลูกค้าเข้าไปเดินในห้างมากขึ้น เมื่อคนมาเดินในห้างจำนวนมาก หรือวันห้างแตก จะช่วยให้คุณมีโอกาสขายและได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วย ธุรกิจแฟรนไชส์เหมาะสำหรับเปิดในห้างสรรพสินค้า หนึ่ง ลำแต๊โคเรียนชิคเก้น แฟรนไชส์ร้านอาหารญี่ปุ่นเกาหลี จำหน่ายอาหารสไตล์เกาหลีฟิวชั่น ผสมผสานรสชาติที่ถูกปากคนไทย มีเมนูอาหารมากกว่า ห้าสิบ รายการ วัตถุดิบผลิตจากโรงงานที่มีคุณภาพ ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ อย. ปัจจุบันมี สิบเก้า สาขา ค่าแฟรนไชส์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท งบการลงทุน เจ็ดแสน ถึง หนึ่งล้านสองแสน บาท สอง โกลเบิล อาร์ต แอนด์ Creative สถาบันพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผ่านการเรียนศิลปะระดับ Global Brand ที่มีหลักสูตรมาตรฐานระดับโลก อุปกรณ์การเรียนรู้คุณภาพ และระบบการบริหารแฟรนไชส์และเทคโนโลยีที่สนับสนุนการดำเนินธุรกิจทั้งในส่วนของการตลาดและการบริหารจัดการ ปัจจุบันมี แปดร้อยสอง สาขาใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ค่า license สองแสน บาท งบการลงทุน หกแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งล้านบาท สาม ชาฟูมิโกะ เป็นแฟรนไชส์ที่ก่อตั้งมานานกว่า เก้า ปี เปิดบริการเพื่อนๆด้วยใจรักและความซื่อสัตย์เสมอมา เราใช้ชาไต้หวันและชาญี่ปุ่นนำเข้าแท้ เพื่อให้รสชาติของชามีความหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราใช้ไข่มุกที่มีความเหนียวนุ่มโดดเด่นไม่เหมือนใคร จนได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างมาก ค่าแฟรนไชส์ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สี่ ชิปป๊อป แฟรนไชส์ธุรกิจขนส่งพัสดุที่กำลังมาแรงในยุคอีคอมเมิร์ซ สำหรับผู้ที่มีพื้นที่ว่างหรือมีหน้าร้าน สนใจอยากจะมีธุรกิจขนส่งเป็นของตนเอง บริการรวบรวมแบรนด์ขนส่งชื่อดัง และบริการเสริมมากมาย เพียงลงทุนเพียงครั้งเดียวกับแพ็กเกจที่เหมาะสมกับคุณ ไม่มีค่าต่อสัญญาเพิ่มเติม ค่าแฟรนไชส์ สามพัน งบการลงทุน สามพัน ถึง แปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้า สถาบันดนตรีโรชเวล เป็นสถาบันดนตรีแห่งแรกที่เปิดบริการการสอนด้วยสองภาษาจากประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีที่เรามีการคิดค้นหลักสูตร ปัจจุบันทางสถาบันมี ห้า สาขา หลักสูตรของเราได้ออกแบบและคิดค้นโดยครูของสถาบันดนตรีโรชเวล ซึ่งเป็นครูต่างชาติและครูไทยที่มีประสบการณ์สอนมาอย่างยาวนานมากกว่า สิบ ปี ได้รับการรองรับโดยนักจิตวิทยาพัฒนาการเด็กและครูดนตรีผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีบำบัด ทางสถาบันเป็นโรงเรียนดนตรีที่แรกที่เริ่มต้นเปิดการสอนดนตรีสำหรับเด็กสองขวบขึ้นไป เปิดสอนทั้งรูปแบบเดี่ยวและกลุ่ม หลักสูตรของสถาบันเป็นหลักสูตรเฉพาะของโรงเรียน คอร์สดนตรีเด็กเล็ก Roswell Music and Movement หรือเรียนได้ตั้งแต่ สอง ขวบเป็นที่นิยม และได้รับผลตอบรับดีเป็นอย่างมาก ค่าแฟรนไชส์ ห้าแสนห้าหมื่น บาท งบการลงทุน สอง ล้านบาท หก อี เอฟ แอล Learning Center โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษแห่งเดียวในเอเชีย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ ที คิว ยู เค พร้อมกันจากประเทศอังกฤษ ผู้สอนที่เป็นเจ้าของภาษาทั้งอังกฤษ อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย คุณสามารถเลือกเรียนคอร์สเรียนสนทนาภาษาอังกฤษ คอร์สติวสอบ เตรียมสอบ
ไอเอล
โทเฟล โทอีก คอร์สสำหรับผู้บริหารและคอร์สพิเศษที่ออกแบบได้ตามความต้องการของผู้เรียน Design Your Life Design Your Course ค่าแฟรนไชส์ หนึ่งล้านบาท งบการลงทุน สองล้านสามแสน ถึง ห้าล้านบาท เจ็ด G English Academy เป็นสถาบันสอนภาษาต่างประเทศที่มีชื่อเสียงในด้านการสอนภาษาอังกฤษแนวใหม่ โดยใช้ครูเจ้าของภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก ซึ่งจะใช้หลักสูตรที่ทางสถาบันได้ออกแบบและพัฒนา โดยการผสมผสานหลักสูตร อี เอส แอล เข้ากับธรรมชาติการเรียนภาษาของเด็กไทย และหลักสูตรดังกล่าวสามารถช่วยพัฒนาและเห็นผลได้ภายในระยะเวลาหลังการเรียนเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง ทำให้ G สามารถเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ค่าแฟรนไชส์ สามแสนเก้าหมื่น บาท งบการลงทุน ห้าแสน บาท แปด Office Mate Plus แฟรนไชส์เครื่องใช้สำนักงานในเครือเซ็นทรัลรีเทล แฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อเพื่อธุรกิจแห่งแรกของไทย ที่ตอบโจทย์ทั้งลูกค้าธุรกิจและลูกค้าทั่วไปอย่างครบวงจรในที่เดียว ธุรกิจ Office Mate ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์สำนักงาน ไอ ที เฟอร์นิเจอร์ และสินค้าเพื่อธุรกิจอันดับหนึ่งของไทย ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบแปด ปี เจ้าของรางวัลสุดยอดแฟรนไชส์ไทยแห่งปี Franchise of the Year สองพันยี่สิบสอง และรางวัลแฟรนไชส์ไทยนวัตกรรมยอดเยี่ยม Best Innovation Franchise การันตีคุณภาพด้วยรางวัล สาม ปีซ้อนจากเวที Thailand Franchise Award โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ค่าแฟรนไชส์ หกแสน บาท งบการลงทุน สองล้านเก้าแสน ถึง ห้าล้านเก้าแสน บาท เก้า แอมที ร้านเครื่องดื่มที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะเมนูที่มีมากถึง แปดสิบ เมนู ทั้งชานมชาไทย อีกทั้งยังมีเมนูสำหรับคนรักสุขภาพ Sugar Zero Cal ที่ไม่อ้วนและเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก วัตถุดิบและสูตรเมนูทั้งหมดเป็นของคนไทย มีสาขาแรกที่ประเทศกัมพูชา และกำลังขยายสาขาแฟรนไชส์ทั่วประเทศในไทย ค่าแฟรนไชส์ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท งบการลงทุน หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง สามแสน บาท สิบ บ้านรักภาษาพัฒน์ ธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาแนวบูรณาการ เน้นให้เด็กมีความรู้ และใช้ภาษาจีน ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่ว ตามสโลแกนของโรงเรียน เรียนสนุกได้ความรู้ต้องบ้านรักภาษา บ้านรักภาษาได้รับรางวัลเบฟพลาสติก และรางวัลแฟรนไชส์มาตรฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าแฟรนไชส์ สามแสนเก้าหมื่น บาท สิบเอ็ด เยลสมาร์ทช็อป อาซาอบอย ผู้นำระดับโลกเรื่องโซลูชันของระบบการเปิดปิดประตูอย่างครบวงจร มีจุดมุ่งหมายเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในเรื่องของความปลอดภัย และความสะดวกสบายอย่างแท้จริง เราผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาความปลอดภัย ภายใต้แบรนด์เยลและแบรนด์อื่นๆ อีกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์ทั่วโลก ค่าแฟรนไชส์ หนึ่งหมื่น บาท งบการลงทุน หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท สิบสอง ดาคาซี่ ร้านชานมไข่มุกที่เริ่มต้นจากในไต้หวันในปีคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยคิดสูตรที่เป็นสูตรเฉพาะจนเป็นที่ตอบรับจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก ต่อมาจึงได้มีการขยายตลาดไปยังประเทศจีน และได้ขยายสาขามากกว่า หนึ่งพัน สาขาในประเทศจีน รวมทั้งขยายสาขาไปยังประเทศต่างๆ ได้แก่ประเทศไทย กัมพูชา ฟิลิปปินส์ และประเทศอื่นๆ ค่าแฟรนไชส์ หกแสนห้าหมื่น บาท งบการลงทุน หนึ่งล้านหกแสน ถึง สองล้านห้าแสน บาท สิบสาม แฟรนไชส์บาจา แฟรนไชส์ร้านขายรองเท้าและรองเท้าแฟชั่นระดับโลกที่น่าเชื่อถือ และนำเสนอรองเท้าที่ทันสมัยและราคาไม่แพงให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัว ในการดำเนินธุรกิจตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน บริษัทได้ยึดถือนโยบายสำคัญคือ การอบรมพนักงานให้สามารถปฏิบัติงานได้ทุกระดับและทุกสาขาของงาน ทั้งงานด้านเทคนิค การตลาด การขาย และการบริหารงานบุคคล การอบรมนี้จัดขึ้นทั้งภายในประเทศและนอกประเทศ โดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนทางวิชาการและเทคโนโลยีจากบริษัทบาจาลิมิเต็ด และบริษัทในเครือบาจาทั่วโลก ค่าแฟรนไชส์ ห้าหมื่น บาท งบการลงทุน หนึ่งล้านสองแสน ถึง สองล้านหนึ่งแสน บาท นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมธุรกิจแฟรนไชส์ถึงต้องเปิดร้านในห้างสรรพสินค้า นอกจากจะมีจำนวนกลุ่มลูกค้าเข้าไปใช้บริการในห้างจำนวนมากแล้ว ยังช่วยยกระดับมาตรฐานคุณภาพของแบรนด์แฟรนไชส์ได้เป็นอย่างดี
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ